กลุ่มที่ 4 น้ำมะเขือเทศ น้ำทับทิม น้ำแตงโมในน้ำผลไม้กลุ่มนี้มีสารไลโคปีนสูง ช่วยทำให้หลอดเลือดสะอาดลดการอักเสบช่วยเร่งสร้างกล้ามเนื้อมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงช่วยให้ผิวกระจ่างใสดูอ่อนกว่าวัยไม่ทำให้ผิวหมองคล้ำแห้งกร้านปกป้องผิวจากแสงแดดป้องกันการเกิดริ้วรอยป้องกันการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก กลุ่มที่ 5 บรอกโคลีและผักที่มีใบสีเขียวเข้มต่างๆจะช่วยบำรุงตับช่วยล้างพิษในตับจะทำให้ตับสะอาดตับจะเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้นและช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงป้องกันโรคกระดูกพรุนเนื่องจากบรอกโคลีเป็นผักที่มีแคลเซียมสูงและมีสารที่ช่วยต้านมะเร็งได้ดีเยี่ยม กลุ่มที่ 6 ช็อกโกแลตในช็อกโกแลตนั้นจะมีสารฟลาโวนอยด์สูงช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีช่วยทำให้ระบบประสาทหัวใจและระบบการไหลเวียนเลือดจะทำงานดีขึ้นช่วยเสริมสร้างไขมันดีและช่วยคลายเครียดได้ดีเยี่ยม